มีคุณครูที่ตัวตุ้ยนุ้ยชื่อว่าครูแก้ม ครูแก้มเป็นคุณครูประจำชั้นเด็กเล็กที่มีน้ำเสียงดังจนทุกคนในโรงเรียนได้ยินอยู่เสมอ ทุกเช้าหลังเข้าแถวเด็กๆ มักทำตัววุ่นวายแต่งชุดผิดมาเรียนบ้าง ร้องไห้งอแงเมื่อไม่ได้ของเล่น วิ่งไล่กันในห้องเรียน ครูแก้มก็จะเดินพูดเสียงดังว่า อ้าว ใครวิ่งในห้องอีกแล้ว แต่ก็ตามมาด้วยการอุ้มเด็กคนที่ร้องไห้ขึ้นมาปลอบ ห่วงใยดูแลเอาใจใส่เด็กอยู่เสมอ เมื่อถึงเวลานอนตอนกลางวันมีเด็กบางคนฉี่รดที่นอน ครูแก้มก็จะเดินเข้ามาพร้อมผ้าขนหนูและพูดเสียงดังว่า โอ้ย ใครกันนะฉี่รดที่นอนอีกแล้ว แต่ตามมาด้วยการเปลี่ยนเสื้อผ้าและเช็ดตัวให้เด็กอย่างอ่อนโยน เด็กๆไปเล่นสนามเด็กเล่นและมีเด็กขึ้นที่สูงจนลงไม่ได้ครูแก้มก็จะตะโกนว่าเดี๋ยวครูช่วยนะ แล้วเดินไปช่วยเด็กลงมาอย่างระมัดระวัง ครูแก้มอาจจะดูดุและเสียงดังแต่ทุกครั้งที่เด็กๆต้องการความช่วยเหลือ คุณครูตุ้ยนุ้ยคนนี้ก็มักจะอยู่ตรงนั้นเสมอ